ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้งหรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรม ขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้าย เลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียว ร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ก็กลับมาพบกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งกันอีกแล้วนะครับ รายการของเรานะครับก็จะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับคนพิการมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับรวมถึง การพูดคุยกับคนที่ทำงานในแวดวงของคนพิการครับ รายการของเรานะครับก็ออกอากาศทางสถานีวิทยุศึกษานะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกานะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ นะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ ครับ คุณผู้ฟังท่านใดอยากฟังทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับก็เข้าไปที่วิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง คุณผู้ฟังที่มีแอปพลิเคชันฟังเพลินของอสมทนะครับก็เลือกรับฟังที่วิทยุศึกษาครับ และถ้ามีกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับก็เป็นย่าน เค ยู Band ที่ช่อง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง รายการของสถานีวิทยุศึกษานะครับก็จะออกอากาศทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับ รายการในวันนี้ผมสว่างศรีสมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ในช่วงสัมภาษณ์วันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมาพูดคุยนะครับกันในเรื่องการส่งเสริมอาชีพคนพิการในจังหวัดบุรีรัมย์ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าจังหวัดนี้เราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ยินเรื่องราวของเขาบ่อยๆนะครับ ก็มาฟังกันว่าคนพิการที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับประกอบอาชีพอย่างไรกันบ้างแล้วก็จะมีการส่งเสริมเรื่องของการประกอบอาชีพยังไงนะครับเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในช่วงหน้าครับ คุณผู้ฟังครับก็มาสู่ช่วงของการสัมภาษณ์นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับคุณสมัยเจริญยิ่งนะครับท่านเป็นนายกสมาคมคนพิการอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้นะครับจะมาพูดคุยกับเรานะครับในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพของคนพิการในจังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีครับคุณสมัยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสคุยกันในรายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับนะได้ยินเสียง background ข้างหลังนะครับเป็นเสียงไก่ร้องเจี๊ยบๆด้วยนะครับทุกคนก็น่าจะรู้ว่าวันนี้เรา
ครับผม ใช่ครับ
จะมาคุยกันเรื่องของการส่งเสริมอาชีพของคนพิการนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
ที่สมาคมคนพิการอำเภอหนองกี่ตอนนี้ มีสมาชิกอยู่เท่าไหร่แล้วก็ทำงานอะไรบ้างครับอยากให้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังคร่าวๆก่อนครับ
สมาชิก สมาชิกเรามีอยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบคนนี่แหละครับ
ครับผม
เราไม่ไม่ได้รับสมาชิกเยอะครับ
ครับ
ส่วนมากคนที่เป็นสมาชิกเราจะ จะเป็นหลังจากที่ได้รับการจ้างงานหรือได้รับโครงการอาชีพ เราถึงจะเอาเข้ามาเป็นสมาชิกเราครับ
ครับผม อยู่ในอำเภอเดียวกันไหมครับหรือว่าต่างอำเภอได้
ส่วนน้อยมาก ต่างอำเภอได้ครับ
อ๋อ ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ในกี่อำเภอแล้วครับ
สมาชิกตอนนี้มีอยู่ประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดอำเภอครับ
เจ็ดอำเภอในบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
ครับผม แล้วงานที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับโครงการหรือว่าโครงการที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ ของสมาคมคนพิการอำเภอหนองกี่นี้ได้ ได้ ได้ มีโอกาสได้เข้าไป ทำงานร่วมกับทางสมาคม สร้างเสริมอาชีพและ สมา สมาคมสคนะครับ
ครับผม
สร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทย
ครับ
ก็จะที่แรกเราก็ทำแค่ในอำเภอครับที่สว่างเราทำเฉพาะในอำเภอหนองกี่เรา
ครับ
พอทำขับเคลื่อนเรื่องการจ้างงานกันจริงๆแล้ว ก็เลยมีข่าวไปถึงหน่วยงานต่างๆ อย่างเช่นในทางท่านพมจ.ก็รู้ข่าวว่าเราได้ทำเรื่องการจ้างงานมาตราสามสิบห้า
ครับ
ก็เลยมีหน่วยงานที่อยู่ต่างอำเภอ หลายๆหน่วยงานที่มีความสนใจนะครับ เขาก็จะติดต่อมาทางพมจ.แล้วพมจ.ก็มาประสานต่อมาที่เรา
ครับ
แล้วเราก็จะลงพื้นที่ ไปเยี่ยมไปดูคนพิการไปเก็บข้อมูลในในแต่ละอำเภอนะครับ ก็
ครับ
ได้รู้จักกับคนพิการ คือคิดว่าเราน่าจะทำได้แค่ในอำเภอ
ครับ
แต่พอทำพอทำเข้าจริงๆแล้ว คนพิการที่เขายังรอคอยโอกาสที่อยู่ต่างอำเภอจากเราแล้ว แล้วเขาไม่มีองค์กรคนพิการที่เข้าไปขับเคลื่อนเรื่องการจ้างงานแบบนี้ในในทุกๆอำเภอนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
พอเราได้ลงไปเจอคนพิการก็เห็นคนพิการที่เขามีศักยภาพมีความพร้อมที่เขาอยากจะทำงาน อยากจะมีอาชีพมีงานทำอย่างนี้ก็เยอะ
ครับ
เราก็เลยต้องลงพื้นที่ไปต่างอำเภอบางบางอำเภอนะครับ ไปกลับเนี่ยสามร้อยกิโลที่เราต้องลงไปไปลงพื้นที่
อื ม โอ้ ครับ
ก็ค่อนข้างไกลมากครับที่สว่าง
แต่ก็ไปเนาะแต่ก็ไปหาเขาไปอืมโอเค
ครับไปไปครับไป
ส่วนใหญ่คนพิการที่อยู่ในบุรีรัมย์เนี่ยเขาทำอาชีพอะไรครับหรือว่ามีความพิการอะไรที่ที่ที่อาจจะมีมากกว่าความพิการประเภทอื่นไหมครับ
ของของเราไม่ได้เน้นว่าประเภทความพิการนะครับ
ครับ
ก็คือเราสามารถลงเยี่ยมได้ทุกๆความพิการ
อืม
ตอนนี้พอเราลงไปเจอทุกๆความพิการ การจ้างงานมันก็เลยหลากหลายความพิการที่เราให้โอกาสเขา
ครับ
ได้มีอาชีพมีงานทำไม่ว่าจะเป็นทางหูทางตาออทิสติกหรือว่าทางสติปัญญาทางคือครบทั้งทั้งเจ็ดความพิการครับ
ครับแล้วเขาติดต่อเรามายังไงครับ
ติดต่อทางอบต.ทางเทศบาลเขาจะติดต่อไปทางพมจ.
ครับ
ครับพมจ.ก็จะมาบอกเราอีกทีหนึ่งว่าเออนี่นะกลุ่มเป้าหมายอยู่อำเภอนี้อำเภอนี้
อ๋อ ครับครับ
หน่วยงานนี้ต้องการที่จะอยากรับสมัครคนพิการเข้ามาทำงานในหน่วยงานของเขาอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เราก็จะลงพื้นที่ไปเยี่ยมคนพิการแล้วก็ไปเตรียมความพร้อมให้เขาใน หลายๆด้านในการที่จะเข้าไปสู่กระบวนการการสมัครงานการสัมภาษณ์งานเราจะต้องเข้าไปเตรียมว่าทำยังไงให้คนพิการตอบคำถามได้สามารถสัมภาษณ์ผ่านและได้รับการจ้างงานแล้วก็ยังมีการทำ support group นะครับ
ครับ
support group นี่ก็คือไปแลกเปลี่ยนเรามีคนพิการที่ได้รับการจ้างงานในหน่วยงานอยู่ในหน่วยงานหลายปีแล้วก็เป็นที่รักของหน่วยงานอย่างนี้นะครับก็ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับกับคนพิการที่ที่เขายังอาจจะยังไม่เคยเข้ามาทำงานในหน่วยงานในในองค์กรที่มีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่หลายๆคนก็คือมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าเราจะทำยังไงให้คนในหน่วยงานรักเราเอ็นดูเรา
อืม ครับ
แล้วก็เพราะว่าคนพิการก็ต้องให้หน่วยงานนะครับให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานช่วยถ่ายรูปช่วยถ่ายรูปให้เพื่อที่จะคนพิการเพื่อที่จะเอามาส่งรายงานประจำเดือนอย่างนี้ครับ
ครับ
ก็พึ่งพาอาศัยเจ้าหน้าที่ในในหน่วยงานด้วย
อืม แสดงว่าการทำงานนี้ก็คือจะไปทำงานกับหน่วยงานของภาครัฐที่อยู่ในท้องถิ่นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่
พอจะยกยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามีหน่วยงานอะไรบ้าง
ก็จะเป็น อย่างเช่นรพสรพสต
ครับ
อบตเทศบาลโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประมาณนี้ครับ
ครับ
โรงพยาบาลอย่างนี้ครับ
ก็จ้างภายใต้มาตรา สามสิบห้า ใช่ไหมครับ
ครับครับผมจ้างภายใต้มาตราสามห้า
อืมโอเค
แล้วก็จะมีโครงการอาชีพแยกออกมาอีกครับ
อ๋อมีสองแบบคือคือมีทั้ง
ครับ
ทำงานประจำกับคนที่แยกออกมาทำอาชีพต่างหาก
ครับมีกลุ่มอาชีพก็อยู่ส่วนกลุ่มอาชีพ
ครับ ตอนนี้กลุ่มอาชีพนี้ทำอาชีพอะไรกันบ้างครับ
อาชีพก็มีหลากหลายครับมีแต่ช่วงปีหลังๆนี้จะมาเน้นในเรื่องโครงการความมั่นคงทางอาหารนะครับของทางมูลนิธินวัตกรรมและก็สมาคมสร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทยนะครับ
ครับ
ที่เขาได้สนับสนุนเรื่องโครงการความมั่นคงทางอาหารมาก็เป็นพวกเกษตรผสมผสานครับให้คนพิการและครอบครัวได้มีกิจกรรมร่วมกันทำในครอบครัวอย่างปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยครับเลี้ยงหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เพื่อผลิตอาหารที่ปลอดภัยรับประทานในครอบครัวแล้วก็มีจำหน่ายในชุมชนด้วยครับ
อืม ครับครับ ทีนี้ผมถามนิดนึงครับว่าเวลาที่เราจะแยกคนพิการว่าคนนี้เออจะดูว่าคนพิการคนนี้น่าจะทำงานประจำกับหน่วยงานในท้องถิ่นหรือว่าคนนี้ควรจะต้องทำงานเกี่ยวกับการประกอบอาชีพเนี่ยจะจะแยกยังไงครับหรือว่าเรามีวิธีการคัดเลือกยังไง
ตรงนี้คนพิการเขาจะเลือกเองครับพี่สว่าง
อ๋อครับ
เขาจะเลือกเองแล้วแล้วแต่ความถนัดของเขาบางคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะไปทำในหน่วยงานบางคนเขาอยากจะทำเป็นของเป็นธุรกิจของครอบครัวของเขาเองอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่บางคนที่เขามีเราเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าคนพิการที่จะเข้าไปทำงานในหน่วยงานเนี่ยมันตรงตามที่หน่วยงานเขาต้องการไหมอย่างนี้นะครับถ้ามีศักยภาพเพียงพอก็ให้เขาไปสมัครในหน่วยงานเราก็จะเป็นคนเชื่อมประสานหน่วยงานกับคนพิการเพื่อที่จะจับคู่กันเตรียมตัวไปสัมภาษณ์งานเพื่อ
ครับ
เพื่อผ่านสมาคมสร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทยนะครับ
งั้นเราก็ต้องดูคุณสมบัติของเขาด้วยว่าตรงกับงานที่ทางหน่วยงานอยากได้หรือเปล่า
ใช่ครับใช่
อ๋อ โอเค แสดงว่าก็ต้องมีกระบวนการคัดกรอง
แล้วก็ตำแหน่งงานเขาคนคนพิการเรามีความสามารถเหมาะกับตำแหน่งงานแล้วก็คนพิการเองเขาก็ชอบตำแหน่งนี้หรือเปล่าอย่างเช่นตำแหน่งงานบริการงานคัดกรองในในรพสตเนาะครับ
ครับ
มันก็จะเป็นการงานบริการคนพิการผู้สูงอายุที่เขามาช่วยช่วยที่เขามาขอรับบริการที่รพสตอย่างนี้นะครับก็จะต้องคนพิการเราก็จะต้องไปบริการเขาช่วยเหลือเขานะครับ
ครับ อืม ครับผม
คัดกรองวัดความดันชั่งน้ำหนักอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็ค่อยส่งให้หมอได้ไปรักษาต่อไปครับ
อืม ครับ ครับ ตอนนี้มีมีคนพิการที่ทำงานแบบจ้างประจำนี่อยู่เยอะไหมครับ
ของบุรีรัมย์ก็มันก็มีหมุนเวียนนะครับบางทีก็ออกไปบ้าง
ครับ
ในประจำหน่วยงานเนี่ยถ้าว่ารวมๆทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบอัตราได้ครับเฉพาะประจำหน่วยงาน
ครับ อ๋อ ครับ แล้วก็อีกประมาณอีกครึ่งหนึ่งก็ไปทำเรื่องของอาชีพ
ใช่ครับประมาณอย่างนั้นครับประมาณนั้นทำอาชีพ
ครับผม ทีนี้อ่า
อาชีพอาชีพอาชีพเราก็มีการประเมินนะครับที่ที่สว่างบางทีคนพิการที่เขามีความตั้งใจเขามีอาชีพเดิมของเขาอยู่แล้ว
ครับ อืม
เขาทำอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าเขายังขาดทุนขาดการวางแผนขาดการตลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำงานร่วมกับอย่างพชอย่างสมมติว่าพอเข้ามาทำงานกระบวนการทำงานเสร็จแล้วกระบวนการของการได้รับเงินโครงการมาทำโครงการเสร็จแล้วก็ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างนี้เราก็ประสานไปทางฝ่ายบัญชีภาษาอำเภออย่างนี้ให้ให้เขามาช่วยสอนวิธีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของคนพิการด้วยเราทำงานร่วมกันหลายฝ่ายแล้วก็อาจถ้าเป็นโครงการของความมั่นคงทางหาทางอาหารเนี่ยก็จะมีปราชญ์ชุมชนอย่างนี้นะครับเข้ามาช่วยช่วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรา
ครับ อ๋อ ครับผม ครับ แล้วเรื่องของการตลาดนี่มีใครเข้ามาช่วยไหมฮะ
การตลาด ตอนนี้เราเราเข้าไปร่วมกับไอของรัฐวิสาหกิจไอของอะไรนะครับเขาเรียกอะไรสสวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็จำไม่ได้ครับเขาก็ยินดีให้ให้ให้คำแนะนำว่าถ้าถ้าเราก้าวไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยเขาจะลงมาช่วยเรื่องการตลาดช่วงการออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยครับ
อ๋อครับครับครับ ครับผม
ก็ก็มีประสานในหลายๆหน่วยงานนะครับทางเกษตรอำเภอทางอะไรนี่ก็เข้ามาช่วยช่วยกัน
อืม ครับ ก็จะเห็นว่ามีทรัพยากรในท้องถิ่นนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยกันส่งเสริมอาชีพของคนพิการที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์เยอะเลยนะครับ
ครับครับ
ครับ ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์หรือว่ามี อ่า อาชีพอะไรบ้างครับที่ส่งเสริมอยู่ตอนนี้
ตอนนี้จะจะยังไม่ถึงขั้นไปไปสร้างเป็นผลิตภัณฑ์แบบโอท็อปแบบอะไรเลยนะครับ
ครับ
ก็คือจะมีแค่ขายพวกผักปลอดสาร
อ่า
ครับพวกผักพืชผักผลไม้พวกไก่ไข่ไก่ไข่ไก่ก็จะเป็นแบบไม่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 จะเป็นไม่ไม่ใช่เลี้ยงด้วยโดยอาหารโดยอย่างเดียวนะครับอาจจะมีไอ้พวกพืชพวกผักที่ที่มีในที่เขาคนพิการปลูกเองอาจจะเอามา
อ๋อ
บดผสมอะไรกันเนี่ยคล้ายๆจะเป็นกึ่งแบบแบบออร์แกนิกแบบนี้ด้วยครับ
ครับ ครับครับ
ที่สวัสดิ์
ครับ
ครับ
อ๋อ แสดงว่าเท่าที่ฟังจากช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนจะหนึ่งเน้นบริโภคในครอบครัวก่อน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนำมาขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม โอเคนะครับ ตอนนี้มี มีคนพิการมีรายได้จากตรงนี้เนี่ยนะครับ มากน้อยแค่ไหนครับ
เขาเขาบอกว่าถึงเขาจะไม่มีรายได้มากจากการทำเกษตรผสมผสานแต่ว่าเขามาคิดคำนวณดูแล้วเนี่ยมันลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเขาครับที่สว่าง
ครับ ในการที่ไปซื้ออาหารใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ ครับผม
คิดดูเมื่อก่อนเขาบอกว่าเขาหาเงินได้เยอะก็จริงแต่เขาไปก็ต้องเอาเงินเนี้ยไปซื้ออาหารมากินอยู่ดี
ครับ
แล้วอาหารที่เขาไปซื้อมาก็ไปซื้อมาจากตลาดเนาะเป็นพวกเกษตรกรที่เขาทำเยอะๆแล้วก็ต้อง
อ่า
ทำหลายๆมันก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลง
ครับ
ต้องใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีหลายๆอย่างแล้วก็ขายส่งเข้าตลาดแล้วก็คุณภาพผักก็ต้องสวยต้องไม่มีแมลงเจาะ
ครับ
ถึงจะส่งไปขายในตลาดได้ถึงจะได้ราคา
อืมอืมอืม
คราวนี้ผักพืชผักพวกอาหารพวกนี้ก็ล้วนแต่มีสารเคมีทั้งนั้น
ครับ
แล้วคนพิการของเราปลูกโดยที่ไม่ใช้สารเคมีดูแลจากไอ้
อืม
ความรู้จากปากชาวบ้านเขาเนาะครับไม่ไม่ต้องใช้สารเคมีแล้วชาวบ้านเขารู้ว่ากลุ่มคนพิการกลุ่มเราเนี่ยปลูกผักโดยไม่ใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยคอกอย่างเช่นไอ
ครับผม อ๋ อ
ตัวฉีดไล่แมลงเนี่ยเขาก็ปรุงขึ้นมาเองของเขา ใช้พวกพริกแกงใช้พวกตะไคร้อะไรอย่างน้ำตะไคร้อะไรพวกนั้นนะครับมาฉีดมาพ่นไล่แมลงแทน
อืม ครับ ก็
พอชาวบ้านเริ่มรู้ว่าเออมันมีการปลูกอย่างนี้คนที่เขาไม่อยากไปกินไอ้พืชผักที่มันมียาฆ่าแมลงเขาก็มาอุดหนุนคนพิการ
อืม ก็เป็นจุดขายของเราในเรื่องนี้
ใช่ครับเป็นจุดขายขายของเราในตัวขายแค่ในชุมชนก็ไม่พอครับเฉพาะกำลังครอบครัวคนพิการที่ผลิต
อ๋อ ครับ อืม แล้วมีถึงขั้นแบบว่ามี เช่นห้างหรือว่าบริษัทใหญ่ๆมาขอซื้อไหมครับ
ตอนนี้เราเรากำลังเริ่มพาออกบูธอยู่ครับพี่สว่างเวลามี
ครับ
เขามีให้จัดบูธทางจังหวัดให้จัดบูธอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บผักเก็บปลาเก็บเอาไก่เอาไข่ของเราไปจำหน่าย
อืม
ที่ออกออกบูธอย่างนั้นนะครับ
ครับ ทีนี้ผมถามนิดนึงอย่างอย่างผมอย่างผมใช้รถเข็นเนี่ยนะครับถ้าผมจะต้องทำสวนเนี่ยนะครับมันจะต้องออกแบบสวนผักยังไงให้สามารถที่จะ เข้าไปทำงานได้มีมีเทคนิคหรือว่ามีหลักการอะไรไหมครับ
คนนั่งรถเข็น เขาก็จะมีช่วยได้บ้างแต่อาจจะได้ไม่เยอะครับพี่สว่างก็
อ๋อ
ก็อาจจะใช้กำลังของคนในครอบครัวนี่แหละที่เป็นหลักผู้ดูแลนี่แหละเป็นหลัก
อ๋อโอเค
คนพิการอย่างโรงเรือน เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีพื้นปูนคนพิการก็สามารถเข้าไปทำความสะอาดโรงเรือนได้หรือว่าให้อาหารไก่อาหารหมูได้อย่างนี้ฉีดน้ำล้างอะไรอย่างนี้ได้
อ่า ครับ
แต่ถ้าจะให้ไปบุกในสวนเลยเนี่ยก็คือถ้าจะให้เราทำเป็นทางไอ้เทคอนกรีตไปนี่มันก็คงจะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ
อ่า อ่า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  เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยคนในครอบครัวช่วยในส่วนที่เขาอาจจะไม่สะดวกทำเอง
ใช่ครับใช่
ครับผมนะฮะ
บางทีคนพิการที่ เขานั่งรถเข็นเขาก็จะอยู่ แผนกแปรรูป
ครับ
เช่นเก็บหน่อไม้มาทำเป็นหน่อไม้ดองมาทำเป็นจับปลาทำเอาไก่มาทำเป็นห่อหมกขายกับข้าวตอนเย็นในหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อทำเป็นกับข้าวด้วยอ๋อ
ครับครับเอามาแปรรูปเป็นกับข้าวขายด้วย
ครับอืมก็ฟังดูน่าสนใจก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพัฒนาให้มันเป็นรายได้ได้ด้วย
ครับ
ครับผม หลังจากที่ทำงานในเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าทำมากี่ปีแล้วครับอ่าของที่สมาคม
ของงานผมจุดเริ่มต้นคือผมได้รับการจ้างงานกับมูลนิธินวัตกรรมนะครับ ปี
ครับ
หกศูนย์
อ๋อ หกหกเจ็ดปีแล้ว
ผมก็แค่เป็นคนที่เข้าไปทำงานในในตำแหน่งงานประสานสิทธิ์เริ่มต้นจากตำแหน่งงานประสานสิทธิ์แล้วผมก็ทำมายาวมาจนถึงเข้าปีที่เจ็ดนี่ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ขยายการจ้างงานได้เห็นได้มีโอกาสเข้าไปมีเป็นโหนดให้กับทางมูลนิธิกับทางสมาคมสร้างเสริมโอกาสอาชีพคนพิการไทยนี่นะครับก็มากระจายขยายเรื่องการจ้างงานในพื้นที่
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นทำงานในหน่วยงานหรือว่าเป็นโครงการอาชีพครับในมาตราสามห้า
ครับ ก็คือทำในนามของสมาคมคนพิการหนองกี่
ใช่ครับใช่
อ๋อ สมาคมที่ตั้งมาได้กี่ปีแล้วครับ
สมาคมหลังจากผมเข้าทำงานได้สองปี ปีที่สามได้ตั้งก็ประมาณสี่สี่ปีครับ
ครับ สี่ปี สี่ห้าปีเนี่ยเนาะ
สี่ปีครับเพิ่งยื่นได้รับได้รับมาตรฐานองค์กรเมื่อผมเพิ่งไปรับโล่เมื่อธันวาที่ผ่านมานี่ครับ
ครับผม ครับ อืม
กำลังจะจดตั้งเป็นศูนย์บริการครับพี่สว่าง
ครับ
ยื่นยื่นไปแล้วครับรอเขาลงตรวจ
อ๋อ โอเค แสดงว่าก็มีการพัฒนาตัวองค์กรนะครับ ให้มีคุณภาพในการให้บริการมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ครับผม ในการทำงานกับ
เรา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 ไม่ได้ทำงานแค่เกี่ยวกับเรื่องอาชีพเรื่องการจ้างงานอย่างเดียวเราเราเข้าทำงานถึงคอยประสานเรื่องการเรื่องทุกอย่างเรื่องการอุปกรณ์เรื่องไปหาหมอประสานให้ไปเรียนต่อ
อ๋อ
ครับเราเราทำหลายหลายเรื่องแล้วก็อย่าง
หลายเรื่องเลยอ่า
อย่างคนพิการติดเตียงที่อย่างพิการเหมือนผมแต่ว่าติดเตียงไม่ยอมช่วยเหลือตัวเองอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราก็จะลงไปเยี่ยมไปช่วยแนะนำไปเป็นแบบอย่างไปเป็นต้นแบบไป
คล้าย อ่า
ชักชวนให้เขาออกมาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆคนพิการอะไรอย่างนี้ครับมีการฝึกคล้ายๆ
คล้ายๆไอแอลเลยเนาะ อ่าคล้ายๆ
นั่นน่าจะคล้ายๆหรือเปล่า
ก็เหมือน
ผมผมก็ไม่รู้จัก ไอ แอล
อ่า เข้าใจว่าจุดเน้นอาจจะเป็นเรื่องของอาชีพ แต่ว่าเมื่อมีคนพิการที่อาจจะมีความเดือดร้อนในหลายๆเรื่อง เราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ เพราะว่าหลายคนเขาอาจจะอย่างที่ อ่า คุณสมัยบอกว่าในบางจังหวัดในบางอำเภอเนี่ยเขาไม่มีสมาคมหรือว่าไม่มีหน่วยงานที่จะลงไปดูเขานะฮะ
ถึงบางบางทีเขามีสมาคมแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสเข้าถึง
อ๋อ
ในการขยายโอกาสการจ้างงานแบบแบบสมาคมเรานะครับเราก็ไม่ได้เลือกสมาคมนะพี่สว่าง
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นสมาคมอื่นๆที่เขาเห็นเราทำเขาสนใจเขาก็อยากจะส่งคนของเขามาสมัครบ้างครับเออแต่ว่ามันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการคัดเลือกของเราเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
ในช่วงท้ายนะครับ อยากจะถามถึงอนาคตนะครับ ว่าอยากจะทำงานหรือว่าอยากทำโปรเจกต์อะไรบ้างครับ ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนพิการนะ เท่าที่ดูอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของอาชีพอย่างเดียวละ น่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วย
โอ้อยากทำมีมีแต่เรื่องอยากทำเต็มหัวไปหมดสิครับ
<chuckles> อย่างเช่น <chuckles>
<laughs> มันจนจนจะไม่มีเวลาแล้วครับหยุดแล้วครับช่วงนี้
<chuckles>
ก็คือเราก็อยากให้ให้คนพิการของเรานะครับเข้าเข้าถึงสิทธิโอกาส อย่างไม่ได้มากก็ก็เป็นสิทธิโอกาสขั้นพื้นฐาน แล้วก็ สามารถลุก ออกมาสู่ออกมาสู่สังคมออกมาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนเพื่อนคนพิการนะครับสำหรับคนที่ที่เขายังยังติดขัด
ครับ
เงื่อนไขอะไรของเขาสักอย่างที่เขายังไม่พร้อมที่จะออกมาสู่สังคม ก็การที่พวกผมลงไปเยี่ยมไปเจอมาก็เจอเยอะตั้งแต่ ไม่ยอมไม่ค่อยพูดไม่ไป พวกเราไปเยี่ยมสามสี่รอบถึงจะเปิดใจให้ให้พวกเราให้พวกผมเนี่ยเข้าไป ได้สัมภาษณ์ได้ชวนพูดคุยได้ชวนออกมากิจออกมาทำกิจกรรม
อืม
ก็
ก็เป็นคนพิการที่อยู่ฐานรากที่เราอยากจะดึงออกมาสู่สังคมมากขึ้น
ใช่ครับใช่และคนพิการที่เขามีศักยภาพ
อืม
พอเขา ไปเรียนเขาไปเรียนจบมาอย่างเงี้ยก็อยากมีอาชีพมีงานทำอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ อยากจะ ขยายโอกาสการจ้างงานให้ให้ได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือ เรา มีคนพิการสมัครในในแต่ละปีเยอะแต่ว่า อัตราการจ้างงานก็ยังน้อยอยู่นะครับบริษัทก็ยังไม่ไม่ได้มาสนับสนุน
อืม
เรื่องการทำงานในหน่วยงานมาตราสามห้าที่ทำงานใกล้บ้านอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ยังยังมีน้อยบางบริษัทเขาก็ยังส่งเงินเข้ากองทุนอยู่เนาะครับก็
อืม
ก็ก็อยากให้ ทางบริษัท ใหญ่ๆที่ยังส่งเงินเข้ากองทุนอยู่อยากให้มาเปิดใจ ดูเรื่องการจ้างงานมาตราสามห้าในหน่วยงานหรือว่างานอาชีพ มาตราสามห้าของคนพิการนะครับคือคนพิการเขาสามารถไปทำประโยชน์ตอบแทนสังคมแทนบริษัทได้เขาได้พัฒนาศักยภาพของเขา
ครับ ครับ
แล้วก็คนพิการที่ทำอาชีพเขาก็สามารถต่อยอดอาชีพเขามีทุนต่อยอดอาชีพเขาได้เขาสามารถดูแลครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวเขาได้อย่างนี้ครับ
อืม ครับผม อย่างน้อยก็คือคนพิการหนึ่งมีรายได้นะครับ มีอาชีพ สามารถที่จะดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวได้ ก็จะลดภาระค่าใช้จ่ายของทางรัฐบาลที่จะต้องมาดูแลคนกลุ่มนี้นะครับ แล้วผมก็มองอีกว่า ก็เป็นการพัฒนาชุมชนไปด้วย เพราะว่าแทนที่เราจะให้คนเหล่านี้ไปทำงานในกรุงเทพหรือไปทำงานในเมืองใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าเขาสามารถที่จะมาทำงานในชุมชนของตัวเองนะครับ อยู่กับครอบครัวพัฒนาชุมชนไปด้วยกันนะครับ ผมก็มองว่าอย่างมาตรา สามสิบห้า นี่ก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับ
ครับผม
ครับผมก็ในช่วงท้ายของรายการนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณสมัยนะครับที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นจังหวัดที่ เราอาจจะไม่ค่อยนึกถึงเท่าไหร่นะครับเราที่ผ่านมาถ้าที่ผมสัมภาษณ์ก็จะเป็นจังหวัดใหญ่ๆซะเยอะนะครับแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาฟังเรื่องราวประสบการณ์ของคนพิการที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์รวมถึง การทำงานของคุณสมัยนะครับที่เป็นผู้นำคนพิการที่ ลุกขึ้นมานะครับจากที่การที่ตัวเองเคยได้รับโอกาสในครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราก็ เป็นผู้ที่ร่วมสร้างโอกาสให้กับคนพิการที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์หลายๆคนด้วยนะครับก็วันนี้ขอขอบพระคุณมากครับที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับขอบครับสวัสดีครับพี่สว่างครับ
ครับสวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับนี่ก็คืออีกหนึ่งคนทำงานนะครับที่ส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการในต่างจังหวัดซึ่งก็หาคนทำยากนะครับแต่ว่าเราก็จะเริ่มมีผู้นำแบบนี้มากขึ้นนะครับ เราก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดครับรวมถึงขอขอบพระคุณกองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคของคนพิการที่สนับสนุนรายการของเราครับ คุณผู้ฟังอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจของเรานะครับ แฟนเพจรายการรวมใจเป็นหนึ่งจะได้ติดตามข่าวสารและตอนใหม่ๆของเราครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส